สวัสดีจ้า วันนี้นะคะก็จะมากินนะคะ มะม่วงมันน้ำปลาหวานนะจ๊ะ มะม่วงมันที่ไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ นี่แหละจ้ะ แล้วก็น้ำปลาหวาน ใส่หอมแดงนะคะ อืม อันนี้จากสวนนะคะ จากสวนของครูตั๊กนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อร่อยมาก ไม่เปรี้ยวค่ะ ไม่ค่อยเปรี้ยว อืม อร่อยค่ะ อืม นี่ค่ะ อืม คือมะม่วงไม่เปรี้ยวอะค่ะ อร่อยนะคะ อันนี้สดๆจากสวนเลยนะคะ อร่อยอ่ะ ไม่เปรี้ยวมากนะคะ กินกับน้ำปลาหวานอร่อยมาก กินกับแจ่วของเรานะจ๊ะ แล้วก็ใส่หอมแดงเข้าไป อืม อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก